ท่านภิกษุสามเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท สำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่โคศก จะได้เป็นมหาจะได้เป็นเศรษฐี เมื่อตอนที่แล้วได้ผ่านมา เป็นว่าโคศกได้ภรรยา นั่นก็คือภรรยาเก่าตั้งแต่ชาติก่อนที่เรียกว่าปุพเพสันนิวาส และเธอก็ได้สามารถได้ช่วยชีวิตโคศกไว้ ทั้งนี้เพราะอาศัยเคยทำบุญร่วมกันมาก่อน ตอนนี้ก็จะเล่าเรื่องต่อไปหวังว่าหน้านี้จะให้จบเรื่องโคศกเทพบุตร แต่ขืนถ้ายอยกันไปก็อีกนานจะจบ เรื่องสำคัญตอนนี้ก็ไม่มีมาก หลังจากโคศกได้แต่งงาน กับลูกสาวเศรษฐีแล้ว ลูกสาวเศรษฐีก็ได้วางแผนและวางนโยบายป้องกัน บอกกับท่านนายเสมียนว่าถ้าใครจะมาหาท่านโคศก ต้องผ่านเธอก่อน อย่าผีผามนำเข้าไปหาโคศกจะถือว่าเป็นความผิด หลังจากนั้นมาเวลาหลายวัน ท่านเศรษฐีผู้เป็นพ่อเลี้ยง คำว่าพ่อเลี้ยงในที่นี้ไม่เหมือนพ่อเลี้ยงทางด้านเชียงใหม่ ด้านเหนือภาคเหนือพ่อเลี้ยงหมายถึงคนรวย แต่พ่อเลี้ยงในด้านนี้หมายถึงว่าไม่ใช่พ่อตัว เป็นคนที่นำเอามาเลี้ยงไว้อยู่ในฐานะเป็นพ่อ เขาจะเรียกว่าพ่อเลี้ยง เห็นเรื่องราวของโคศกหายไป แล้วก็นายเสมียนก็ไม่ได้ส่งข่าวว่าเวลานี้ฆ่าโคศกให้ตายแล้วหรือยัง ยังได้ส่งคนมาสืบก็ได้ทราบว่าเวลานี้โคศก แทนที่จะตายตามความมุ่งหมาย กลับกลายเป็นได้ลูกสาวเศรษฐีเป็นภรรยา และภายหลังจากนั้นนายเสมียนก็แจ้งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ส่งมาเรียบร้อยที่สั่งมาเรียบร้อย นั่นก็หมายความว่าตามจดหมายบอกว่ามาถึงให้ปลูกบ้าน ตั้งการรักษาให้เรียบร้อยแล้วขอลูกสาวเศรษฐีชนบทมาเป็นภรรยา เรียบร้อยทุกอย่าง ท่านเศรษฐีพ่อเลี้ยงพอได้ฟังก็เกิดความทุกข์หนักเจ็บใจมาก จิตใจเศร้าโศกโศกถึงลูกชายที่ตายไปแล้วด้วย และโศกถึงความข้างแค้นที่โคศกแทนที่จะตายสมความปรารถนา กลับไปได้ภรรยาเป็นลูกสาวเศรษฐี ในนามลูกของตัวนี่ว่าน่าเจ็บใจเหมือนกัน ในเมื่อตัวแก่แล้วมีอารมณ์ครุ่นคิดประหัตประหารความสุขกายสุขใจไม่มี มาตอนนี้เลยทุกข์หนักความปรารถนาไม่สมหวังก็เลยล้มป่วยลง เมื่อขณะล้มป่วยลงใหม่ๆจึงได้ส่งคนให้ไปตามโคศกบุตรชายคือบุตรเลี้ยงมา ด้วยมีเจตนาจะออกคำสั่งให้ท่านนายประจำตระกูล จะบอกว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ไม่ยอมยกให้เจ้าโกศก ด้วยเจตนาของท่านมีความประสงค์อย่างนั้น แต่ว่าพอคนที่ท่านเศรษฐีส่งไป ไปถึงบ้านนายเสมียนก็ต้องนำไปให้ภรรยาของท่านโฆษกก่อน นำไปพบก่อนภรรยาของท่านโฆษกก็ถามคนที่ไปตาม ถามว่าเวลานี้ท่านบิดาเป็นยังไงบ้าง และท่านพ่อเป็นยังไงบ้าง ก็บอกว่าอาการของท่านล้มป่วย ยังถามว่าป่วยนะมากหรือน้อย เขาบอกยังไม่มากเขารับเพิ่มป่วยใหม่ๆแต่ว่าบ่นถึงท่านโฆษก อยากจะให้ท่านโฆษกไปหา ภรรยาของท่านโฆษกก็ทราบว่าการไปเวลานี้ไม่เหมาะ จึงได้สั่งเจ้าหน้าที่ให้จัดบ้านพักให้เรียบร้อยสำหรับคนที่ไปตาม ให้เลี้ยงอาหารการบริโภคดีๆให้อยู่อย่างเป็นสุข แล้วก็บอกว่าถ้าเธอจะกลับจะต้องรับคำสั่งจากฉันก่อน ถ้าฉันยังไม่สั่งให้กลับเพียงใดก็ขออยู่ก่อน เธอกับฉันจะไปพร้อมกัน เมื่อโอกาสว่างจังหวะเหมาะมีฤกษ์ดีเมื่อไรจึงจะไป นายคนนั้นในฐานะที่เป็นคนใช้เขาอยู่ที่โน่น มาอยู่ที่นี่มีฐานะคล้ายเศรษฐี ทั้งนี้เพราะอะไรมีบ้านอยู่อย่างสุขสบาย มีอาหารการบริโภคอย่างเป็นสุข ไม่ต้องทำการทำงานก็เลยนอนสบาย ช้านานเท่าไหร่ก็ไม่ว่า เมื่อท่านเศรษฐีอยู่ทางบ้านอาการไข้ก็หนักลงไปทุกที ถามท่านนายประจำบ้านว่าเวลานี้เจ้าโคศกมันมาแล้วหรือยัง ท่านนายประจำบ้านก็บอกว่ายังขอรับคนที่ไปตามก็ยังไม่กลับ ยังได้สั่งคนให้ไปตามอีกพวกหนึ่ง พวกที่สองมาแล้วภรรยาของท่านโฆษกก็ถาม ว่าเวลานี้ท่านบิดาหรือท่านพ่อ อาการป่วยเป็นยังไง เขาบอกว่าอาการป่วยมากลงไปแต่อาการยังดีอยู่ สติสัมปชัญญะยังสมบูรณ์ นายก็บอกก็จัดการตามเดิมให้พักบ้านให้สบายอีก แล้วก็บอกว่าจะกลับไปได้ต่อเมื่อฉันสั่งให้กลับหรือไปพร้อมฉัน ฉันก็อย่าไปเหมือนกัน เธอก็ถ่วงเวลามานานในที่สุดอาการของท่านเศรษฐีหนักลงไปมาก ตามบาลีวันนี้ถ้าหนังสือมาอ่านก็กลุ้มเหมือนกัน ท่านบอกว่าภาชนะหนึ่งเข้าภาชนะหนึ่งออก เนี่ยสำนวนแบบนี้ฟังไม่ไหว ก็รวมความว่ากินเข้าไปเท่าไรถ่ายออกมาหมดเท่านั้น เรียกว่ากลายเป็นยุงก้นปล่องไป พอกินเข้าไปก็ถ่ายออกกินเข้าไปก็ถ่ายออกทวารเปิด ทวารปากเปิดทวารปากปิดทวารล่างก็เปิด เรียกว่าแรงก็จะหมดใกล้จะตายเต็มที คนชุดที่สามนี้เมื่อเข้าไปพบภรรยาของท่านโฆษก ก็บอกตามความเป็นจริงว่าเวลานี้ท่านเศรษฐีแย่แล้วครับ พูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้ว แรงไม่มีกินเข้าไปเท่าไรก็ถ่ายหมดเท่านั้นกำลังหมดเสียงก็แผ่ว อาการก็ร่อแร่เต็มที ภรรยาท่านเศรษฐีโกศกให้คนไปพักบ้านตามเดิม แล้วก็รายงานให้ท่านโกศกทราบความจริงสองรายนะเธอไม่รายงานให้ทราบเลย เรื่องโฆษกนี่ไม่ทราบความเป็นจริงว่าเขาคิดฆ่า หลังจากนั้นมาก็รายงานให้ทราบว่าเวลานี้บิดาของท่านกำลังป่วยหนัก เราเป็นลูกจำเป็นต้องไปหาท่าน จะต้องไปพยาบาลท่าน แต่ว่ามีการนัดหมายกัน ถ้าเวลาไปถึงท่านแล้วขอให้สามียืนอยู่ด้านปลายเท้า เธอจะยืนอยู่ด้านศีรษะ เป็นแล้วก็ทำการปฐมพยาบาลตามสมควรเท่าโอกาสจะพึงมี หลังจากนั้นเธอก็บอกว่าการไปคราวนี้ ก็ควรจะนำของจากบ้านสวยร้อยบ้านเนี่ยเอาไปฝากคุณพ่อด้วย ไหนๆท่านก็เป็นพ่อท่านผู้มีบุญมีคุณ เราไปหาท่านครั้งหนึ่งก็ควรอย่างยิ่งจะหาของไปฝากท่านเพื่อเป็นกำลังใจ ท่านโฆษกเป็นคนซื่อนี่ก็เชื่อเมีย นางก็จัดของซะมากมายใช้เกวียนทั้งหลายเล่มบรรทุกไป โดยเจตนาของนางนะไม่ใช่อะไรตั้งใจจะถ่วง แต่ว่าท่านโฆษกก็คิดว่าเจตนาของปัญญาเป็นเจตนาดีไม่รู้ไม่ทันกัน นี่แหละเขาบอกว่าที่ผู้ชายอกสามศอกถือว่าฉลาดแต่มันไม่แน่นัก ที่ในหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนว่ามายาของหญิงนี่เรียนมาแล้วจบ500เล่มเกวียนมันยังไม่จบ ยังเสียท่าหญิงข้อนี้มีประมาณชั้นใด ท่านโฆษกนี่ก็เหมือนกันถึงแม้จะมีวาสนาบารมีเคยเป็นสามีมาก่อน แต่ปัญญาก็สู้หล่อนไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะชาติสุดท้าย เธอมีความเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้า ได้ถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าในเวลานั้น เวลาที่เขาถวายทานเขาจะใช้คำอธิษฐานว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้ว ขอฉันได้เห็นธรรมนั้นเถิดด้วยเถิดเจ้าค่ะ และพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ให้พรว่าเอวังโหตุ ซึ่งเป็นใจความว่าเจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา การที่เขาตั้งสัตยาธิฐานอย่างนั้นว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วอย่าลืมว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านเป็นพระพุทธเจ้า และเป็นอรหันต์บรรลุเองความฉลาดย่อมมีมาก ในเมื่อเขาอธิษฐานต้องการความฉลาดอย่างท่านมันก็ต้องฉลาดเหมือนท่าน ฉะนั้นปัญญาของท่านโฆษก เศรษฐีคนนี้จึงมีความฉลาดลึกล้ำรู้เท่าทันเหตุการณ์ทุกอย่าง ทราบว่าไปคราวนี้ยังไงยังไงท่านพ่อเลี้ยง ก็จะประกาศไม่ยกทรัพย์สมบัติให้ แต่ตามธรรมดาบุคคลผู้เป็นบุตร ถ้าไม่ประกาศแจ้งทนายทราบก่อนอย่างนั้นสมบัติจะต้องตกกับบุตร เพราะใครๆก็ไม่ทราบว่าเธอเป็นใคร คนที่เป็นทายาทก็มีคนเดียวคือโฆษก นางสั่งให้จัดของไหลเล่มเกวียน เมื่อเดินทางไปได้ 2-3 วันการเดินทางเพราะของหนักมันก็ช้า นางก็หานโยบายจะถ่วงให้ช้าไปกว่านั้น จึงรายงานท่านโฆษกบอกว่าบิดาของท่านป่วยหนัก ถ้าเรานำของไปมากๆอย่างนี้นานมันจะถึง ทางที่ดีควรให้เป็นเกวียนเบา จึงได้สั่งการให้เกวียนย้อนกลับมาบ้านอีก ดูนโยบายของนาง แล้วก็ขนของลง เกวียนกว่าจะกลับมาถึงมันก็ใช้เวลาเป็นวัน ขนของเลงลงกว่าจะเสร็จก็เป็นวันรุ่งขึ้น แล้วก็เดินทางย้อนกลับไปใหม่ การเข้าไปถึงบ้านเขานี้ปรากฏว่าท่านเศรษฐีป่วยหนักขนาดที่พูดไม่รู้เรื่อง การสั่งการสั่งงานไม่เป็นระบบ นางก็เข้าไปยืนด้านศีรษะท่านโฆษกก็เข้าไปยืนด้านปลายเท้า ท่านเศรษฐีตาพร่าตาพรางตามัวเต็มที มองไม่เห็นว่าใครไปอยู่นั่นบ้างจึงถามท่านนายว่า เวลานี้เจ้าโฆษกมันมาแล้วหรือยัง ทั้งๆที่เขายืนใกล้ๆท่านนายก็บอกว่าเวลานี้บุตรชายของท่านยืนอยู่ปลายเท้าแล้วขอรับ ท่านก็อยากจะพูดว่าสมบัติทั้งหมดนี้เราไม่ยกให้เจ้าโฆษก แต่ว่าคนขนาดประสาทมันใช้ไม่ได้ จึงกล่าวว่าสมบัตินี้เราให้ เพียงพูดเพียงแค่นี้ ปัญญาของท่านโฆษกผู้มีปัญญาดีก็ทุ่มศีรษะลงมาที่อก แสดงการร้องไห้สะอื้นตัดเสียงของท่านเศรษฐี คือนางคิดว่าถ้าขืนปล่อยวาจานี้ต้องกลับคำว่าเราไม่ให้ แต่ว่าพูดเผลอไปเพราะลิ้นมันแข็ง เฝ้าสมบัติทั้งหมดนี้เราให้เท่านี้แหละ เธอก็ทุ่มอกลงไปกลิ้งเกลือกไปมาทำท่าร้องห่มร้องไห้เป็นการสงสารพ่อ อีตอนกลิ้งไปเกลือกมาเนี่ยพยายามเอาหัวกระแทกอกตาเศรษฐีซะตายไปเลย เมื่อเศรษฐีตายไปแล้วเขาทำการเผาเสร็จ ท่านโฆษกก็ไปรายงานให้พระราชาทราบคือพระเจ้าอุเทน บอกว่าเวลานี้บิดาตายแล้ว แต่ตอนที่ท่านโฆษกจะเข้าไปเนี่ยพระเจ้าอุเทนยืนอยู่ที่พระแกรคือที่หน้าต่าง พอโฆษกเดินเข้าไปเวลาถึงลำรางเล็กๆเธอก็โดดข้ามที่มีหลุมมีบ่อเป็นน้ำเธอก็โดดข้าม พอก็ไปถึงพระราชาทรงประทับอยู่ที่พระแกร เมื่อถามทราบตามความเป็นจริงแล้วก็บอกว่าเมื่อพ่อของเธอตาย ทายาทคนอื่นก็ไม่มีเราจะตั้งตำแหน่งเศรษฐีให้เจ้า เจ้าจะได้เป็นเศรษฐีแทนพ่อ เมื่อรับคำอย่างนั้นแล้วท่านก็สั่งว่าเธอกลับได้ แล้วก็ท่านก็ยังยืนอยู่ เป็นว่านายโฆษกได้ทราบว่าตำแหน่งเศรษฐีจะมาถึงตน กราบลาพระราชากลับเวลาเดินมา ถึงบ่อน้ำและลำรางแทนที่จะกระโดดข้ามกับลุยน้ำไปโดยสุภาพ เรียกว่าเดินแบบสุภาพ เมื่อพระเจ้าเทนเห็นดังนั้นแล้วก็สงสัยว่าทำไมจริยาจึงเปลี่ยนไป ก็จึงสั่งให้โฆษกกลับไปเฝ้าใหม่ถามว่าเมื่อขณะที่เจ้ามา ถึงลำรางมีน้ำเจ้ากระโดดข้าม ถึงบ่อที่กั้นทางเจ้ากระโดดข้าม ขากลับทำไมเดินแบบสุภาพลุยน้ำไป โฆษกก็กราบทูลว่าก่อนที่มาเมื่อขณะมาข้าพระพุทธเจ้ายังเป็นเด็ก ก็จึงทำอย่างอาการอย่างนั้นเมื่อได้รับคำสั่งจากพระองค์ว่าข้าพระพุทธเจ้าจะเป็นเศรษฐีถือว่าเป็นผู้ใหญ่ ก็ต้องเดินอย่างผู้ใหญ่มีการสุภาพตามสมควร พระเจ้าเทนได้ฟังก็ดีใจปลื้มใจในความดีของเธอ จึงแต่งตั้งตำแหน่งเศรษฐีเธอในวันนั้นให้ฉัตร3 ชั้นให้ข้าทาสหญิงชายช้างม้าวัวควายตามธรรมเนียมและบ้านสวย รวมความว่าโกศกได้เป็นเศรษฐีตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และหลังจากนั้นก็ทำการเลียบพระนคร หมายความดีใจก็แห่ตำแหน่งเศรษฐี สมัยนี้เราเรียกว่าแห่ ตอนสมัยนั้นเขาเรียกว่าเลียบพระนคร แต่ไม่ใช่พระราชาเนี่ยเป็นเศรษฐี เมื่อเวลาที่กลับเข้ามาถึงบ้านภรรยากับนางกาลีคุยกัน ว่าตำแหน่งเศรษฐีและทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านี้โคศกจะได้เพราะบุญบารมีของเธอ และเธอก็เล่าความเป็นจริงให้ฟังว่าจดหมายฉบับหลังที่โคศกนำไปเป็นจดหมายเพื่อฆ่าตัวเอง นางกาลีก็คุยฟังว่าไม่ใช่แค่นั้นพระแม่เจ้า ท่านโคศกเศรษฐีนี่ถูกสั่งเพื่อจะฆ่าให้ตายถึง7 วาระนางเป็นคนปฏิบัติเอง แต่อาศัยบุญบารมีคุ้มครองท่านโคศกจึงไม่ตาย หลังจากนั้นความตายก็จะมาถึงเป็นวาระที่8คือสั่งให้นายช่างหม้อฆ่า แต่ถ้าว่าโคศกก็มีบุญวาสนาบารมี น้องชายไปแทนน้องชายเลยตายน้องชายเป็นลูกของเศรษฐีแท้ เมื่อขณะที่คุยกันอยู่นั่นท่านโคศกกลับเข้ามาจากการเลียบพระนคร ถามหญิงทั้งสองว่าคุยอะไรกัน เธอก็บอกคุยกันเรื่องใดเรื่องหนึ่งฉันไม่บอก ท่านโคศกก็ชักดาบบอกว่าถ้าไม่บอกฉันจะฆ่า ภรรยาก็เลยบอกว่าฉันบอกก็ได้ ว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่ท่านได้เพราะอาศัยแรงฉัน ฉันช่วยท่าน ท่านถือจดหมายฆ่าตัวตายไปแล้วเธอก็เล่าความเป็นมา ท่านโคศกฟังแล้วก็ไม่เชื่อคิดว่าเป็นความไม่จริงเธอก็บอกว่าถ้าไม่เชื่อถามแม่กาลีดู ก็แม่กาลีก็เลยเล่าความเป็นมาทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนอวสาน และหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของปัญญาเล่าให้ฟังตามเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ท่านโคศกได้ฟังก็มีความสลดใจว่าโอ๋หนอ เรานี่มีกรรมหนักมาก ตั้งแต่เล็กยันโตเขาคิดจะฆ่าเราก็ไม่ทราบ เราเข้าใจว่าท่านผู้นี้เป็นบิดา ความจริงท่านคิดว่าเป็นพ่อท่านโดยตรง แต่เนื้อแท้จริงคนนี้ก็คือศัตรูเป็นพระเจ้าฆ่าท่านเอง จึงมาสลดใจในกรรมของตัวเองแล้วคิดต่อไปว่า เมื่อกรรมหนักเป็นเช่นนี้ ถ้าเรามีความประมาทอยู่ความดีเราไม่ทำถ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วกรรมหนักจะซ้ำเติมเราหนักขึ้น เราอาจจะมีความลำบากอย่างนี้และอาจจะมีความลำบากยิ่งไปกว่านี้ ถ้ากรรมดีไม่มีสนองเราอาจจะถูกฆ่าตายในระหว่างก็ได้ หลังจากนั้นมาท่านยังตัดสินใจว่าเราจะไม่ประมาทต่อไปชีวิตมีความตายเป็นที่สุด เป็นว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงความตายจะมีมาถึงเราเมื่อไรก็ไม่ทราบ จึงตัดสินใจสละ ทรัพย์วันละพันกหาปณะ ว่าวันละพันตำลึง ให้นายมิตรกุฎุมพีเป็นผู้จัดการตั้งโรงทานเลี้ยงคนกำพร้าและคนเดินทางทั้งกลางวันและกลางคืน น้ำตบัดนั้นเป็นต้นมานิรบรรดาภิกษุท่านเพื่อนภิกษุสงฆ์โดยทั่วหน้า และสามเณรทั้งหลายตลอดบรรดาญาโยมพุทธบริษัท เรื่องโคศกเทพบุตร ที่มีอยู่ในท้องเรื่องของพระนางสามาวดีก็ยุติลงเพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปแค่เศษหนึ่งก็จะเป็นประวัติการเกิดของพระนางสามาวดี แต่ว่าตอนนี้จบเวลาเหลือ5 นาที เป็นเวลาเพื่อการสรุป สรุปแล้วเป็นอันว่าเรื่องของโคศก ก็เป็นกฎของกรรม เพราะอาศัยกรรมชั่วคือความจนบีบคั้น อาศัยการหนีโรคอหิวาตกโรคไปสองคนพ่อเมียพร้อมกับบุตร เมื่ออาหารหมดตั้งหลายวันก็น่าเห็นใจ การจะอุ้มลูกอยู่อย่างนั้นแม้แต่ตัวเองก็จะเดินไม่ไหวก็เห็นใจเธอเหมือนกัน แต่ก็ถือว่าเป็นกรรมของเด็กเด็กคนนั้นคงจะมีโทษปาณาติบาตมามาก อายุจึงสั้นพลันตาย ฉะนั้นโคศกที่ยอมวางเธอไว้ให้ตายเพราะกรรมที่ทำให้ลูกตายคือทิ้งในป่า แล้วก็เดชิบุญที่ตายลงไปใหม่ๆจิตใจไปนึกถึงนางสุนัขเข้าจึงเข้าท้องสุนัขเสียก่อน และก็เป็นบุญของโคศกนั่นแหละ เมื่อสุนัขตัวนั้นคลอดออกมาพระปัจเจกพุทธเจ้าก็มาสงเคราะห์บัดนั้นเธอมีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้า เห่าหอนกันโชคไล่สัตว์ที่ทำอันตรายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าบุญอันนี้ เป็นปัจจัยเธอไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้า 1,000 เป็นบริวาร แต่ว่าการเป็นเทวดาไม่นานเพราะบุญน้อย ก็จุติลงมาเกิดเป็นลูกของนางหญิงแพทย์สยาคือหญิงโสเภณีเขาไม่เลี้ยง เขาจึงนำไปทิ้งในกรรมเก่า ที่ทิ้งลูกทำให้เธอต้องถูกทอดทิ้งถึง7 วาระ แต่ได้ว่าการทิ้งที่ไรก็มีสัตว์ป้องกันมีคนป้องกันเรียกว่าอันตรายผ่านไปทุกที เพราะอาศัยที่มีใจดีเคารพในพระปัจเจกพุทธเจ้ามีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้าป้องกันอันตรายพระปัจเจกพุทธเจ้า อันนี้ของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายและพระทั้งหลายฟังแล้วก็จำไว้ด้วยคิดตาม สำหรับพัญญานั้นอาศัยความดีที่ถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยข้าวสารท่านนานหนึ่งหุงแล้วนะ แล้วก็ปฏิบัติพระปัจเจกพุทธเจ้าไปเป็นเทวดากลับลงมาเป็นลูกเศรษฐี รวมความว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นกฎของกรรมที่พวกเราต้องคิดถ้าการเวียนว่ายตายเกิดยังมีอยู่มันก็ไม่แน่นัก พวกเราทั้งหมดนี้อาจจะพบกรรมหนักกว่าโคศกก็ได้ ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายในฐานะที่ท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตร ที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคตรัสว่าที่ไหนไม่ดีเท่านิพพาน ขอพวกท่านทั้งหมดจงตัดสินใจไว้เพื่อนิพพาน มีความคิดไว้เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง เราจะยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง เคารพด้วยความจริงใจไม่สงสัยในความดี และพยายามทรงศีลห้าประการนี้ให้ครบถ้วนบริบูรณ์คือหนึ่งไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง ไม่ยุยงส่งเสริมบุคคลอื่นให้ทำลายศีล ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว จิตใจตั้งหวังไว้เสมอว่าถ้าตายคราวนี้ การเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีเป็นดินแดนที่ยังไม่หมดทุกข์ ถึงเป็นเทวดากับพรหมจะเป็นดินแดนที่สุขก็สุขไม่นาน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีต้องกลับมาเกิดใหม่ต้องทุกข์ต่อไป ฉะนั้นกำลังใจของเราตั้งไว้เฉพาะนิพพานจุดเดียว แล้วก็พยายามกำจัดลาภะโลภะความโลภด้วยจาคานุสติกรรมฐาน พยายามกำจัดความโกรธด้วยพรหมวิหารสี่ พยายามกำจัดความหลงด้วยปัญญาที่รู้เท่าทำตามความเป็นจริงและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง และบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลายเวลาหมดแล้วก็รับ ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี